ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบัง กับที่หมายคลองนาท่อมนะครับต้นตาลคู่ตรงนี้ ดูสภาพน้ำแล้ว ก็โอเคอยู่นะครับวันนี้ สภาพน้ำดี ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็แดดดีด้วย อ่ะวันนี้มาลุ้นกัน ว่าจะมีตัวให้ชมกันบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยว จัดเตรียมของสัมภาระนะครับอยู่หลังรถ แล้วมาเจอกันเลย กับหมายข้างหลังโอเคไป ไปกันเลยนะครับไม้แรก ตก balance สองคอนะครับ ระยะสามหก โอเคมันมัน เมื่อกี้นะครับมีปลายี่สกนะขึ้นจุดนั้น เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับที่มาตก ที่หมายคลองนาท่อมนะครับปรากฏว่านี้ ได้เห็นปลาตัวแรกเลยนะครับเป็นปลาหมอตะกับ แต่ว่าตั้งแต่ตอนเช้ามานั่งตกอยู่ประมาณสัก เอ่อหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับปรากฏว่า อยากเข้ามากินแค่ตัวเดียวนะครับแต่มีปลายี่สก ขึ้นอยู่ตรงปลายเอ่อปลายคันนะครับห่างไปประมาณสักสามเมตร ขึ้นสองครั้งแล้วยังไม่เข้าเลย โอเคเดี๋ยวมานั่ง <laughs> รอลุ้นเล่นๆกันนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่าโอเคครับ มาดูกันอีกหนึ่งแต้มนะครับปลาหมอตะกับเข้ามา กินลงคอไปเลย มีอาการอยู่เบาๆนะครับ อ่ะมาดูกัน นี่สวยมาก ไซส์ใหญ่ นี่ ไซส์สวยเลยครับ เดี๋ยวก็ปลดปลาก่อน สำหรับหมายของนาต้อมวันนี้นะครับมาดูผลงานกัน วันนี้ปลามันไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่รู้ว่าสามตัวหรือสี่ตัวแหละ ได้ปลาหมอตะกรับนะครับ สี่ตัว เออปลาไม่เข้าเลยนะครับวันนี้เลยไม่ได้ถ่ายคลิปโอเคครับเจอกันใหม่ คลิปหน้า